พกเมียมาใช่ไหม
ใช่ใครพา
อ๋อตกใจหมดเลย
เอาทำไมอ่ะ
ผมเอาก่อนมา บ้าคนเยอะแยะให้เล่นอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่ได้เล่นผมพูดเฉยๆถามเฉยๆ
อ๋อเหรอ ครับ
วันนี้พรุ่งนี้ยังมีการแสดงอีกนะครับ
ใช่ฮะ
ยังมีการแสดงแล้วก็ผมมีพี่ชายใส่เสื้อ สอนสุพรรณมาด้วย
ครับอยู่ไหนอ่ะ
ครับ นั่นนางใส่หมวกอยู่ไม่รู้เป็น FC สอนสุพรรณใช่ไหมครับ ใช่เอา FC สอนสุพรรณอ่ะเดี๋ยวพบกับนักร้องสอนสุพรรณเลย
เราขโมยเขามาเหรอหรือเขาขโมยเราไป
มันชอบแอบไปอยู่สอนสุพรรณ พบกับเก๋เกษราครับแชมป์จากรายการศึกวันดนเพลงครับ
สวัสดีค่ะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเถอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงอยากไปลงตาโต ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้ เท่าไรแล้วพี่ ลงมามามีพ่อของพี่ บนฟ้า เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเธอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาน้อยใจ หากพามาได้แต่อย่าให้ สวยเกิน หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเจอนะพี่อยากมีเสื้อใส่ อย่าพายิ่งงามกลับมายอมน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกินอย่าพายิ่งงามกลับ มายอม น้ำใจ หากพา มาได้ แต่อย่าให้ สวย เกิน ขอบคุณค่ะ ใครปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านเลยกันแล้วกันค่ะ ความสุขจากพวกเราในช่วงแรกมอบให้